จากบรรยากาศของเรื่องทางการเมืองนะครับ เราจะไปดูกันที่พระเอกชาวอินเดียนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะติดอกติดใจเมืองไทยเสียแล้วนะครับสำหรับพระเอกดังแดนภารตะฮิมานชูโชนิ ดารานำซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ที่มาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งที่สอง หลังจากเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเพิ่งจะเดินทางมาร่วมทำกิจกรรมความดีในงาน V-Star ที่วัดพระธรรมกายนะครับ แถมยังได้ไปเที่ยวที่สวนเสือศรีราชาจังหวัดชลบุรี พร้อมกับช้อปปิ้งย่านพร้อมพงษ์ก็ทำเอาแฟนคลับชาวไทยนั้นกรี๊ดสนั่น ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา พระเอกสุดหล่อฮิมานชูโชนิได้เดินทางมาเมืองไทยอีกครั้ง คราวนี้ไปเยี่ยมชมวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร โดยเข้าไปกราบพระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระปั้นปิดทองปางสมาธิอันใหญ่โตงดงาม พร้อมถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึก พร้อมกับคณะที่ให้การต้อนรับ ซึ่งนั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานโครงการบูรณปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ณ ลุมพินีสถานประเทศเนปาล โดยไฮไลท์ของบรรยากาศที่ติดตาตรึงใจของทุกคนนั้น อยู่ตรงความนอบน้อมของฮิมานที่ยกมือไหว้สวัสดีอย่างสวยงามมากๆครับ ถึงแม้ว่าละครจะจบแล้วแต่กระแสที่คนดูพูดถึงละครซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกยังไม่จบ หลายคนอยากรู้ถึงที่มาของละครเรื่องนี้ พร้อมกับอยากรู้จักนักแสดงผู้ที่รับบทพระพุทธเจ้าว่าเป็นใคร ก้าวเข้ามารับบทสำคัญนี้ได้อย่างไร วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติคร่าวๆของนักแสดงท่านนี้ ให้ทุกคนได้รู้จักตัวตนของเขาครับ แต่ก่อนอื่นขอพูดถึงที่มาของละครซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ซึ่งถูกจัดทำขึ้นจากศรัทธาอันแรงกล้าของมหาเศรษฐีชาวอินเดียที่ชื่อด็อกเตอร์บีเคโมดิ นักธุรกิจชาวอินเดีย ประธานบริษัท Smart Global Holding โดยมีการศึกษาและค้นคว้าข้อมูลอย่างละเอียดมากว่า สามสิบ ปี จากวรรณกรรมหลายประเทศ อาทิเวียดนาม จีน อินเดีย ญี่ปุ่น ศรีลังกา ไทย อเมริกา โดยทุ่มทุนโปรดักชั่นสุดอลังการกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ละครซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ได้รับรางวัลการันตีรางวัลชนะเลิศ Asian Television Award สองพันสิบสี่ ในสาขา Best Cinematography หรือกำกับภาพยอดเยี่ยมอีกด้วย และนอกจากซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกได้รับเสียงชื่นชมในวงกว้าง กับโปรดักชั่นสุดอลังการแล้ว ตัวนักแสดงนำผู้รับบทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าก็ได้รับการชื่นชมไม่แพ้กัน เพราะว่าสีหน้าแววตากิริยาทุกท่วงท่า สามารถถ่ายทอดคาแรคเตอร์ของพระพุทธเจ้าออกมาได้อย่างน่าเลื่อมใส โดยผู้ที่รับบทเป็นพระพุทธเจ้ามีชื่อจริงว่าฮิมานชูโซนิ นักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่เมืองใจปู หรือชัยปุระ จบการศึกษาในระดับปริญญาโท ด้านการจัดการการสื่อสาร จากมหาวิทยาลัยชื่อดังของอินเดีย เมื่อปีคริสตศักราช สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ผลงานที่สร้างชื่อก็คือพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ส่วนผลงานปัจจุบันรับบทพระศิวะในซีรีส์เนลีชาตรีวาเล สำหรับประวัติของหนุ่มฮิมานชูไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะหลังจากที่เขาจบการศึกษา จึงตั้งใจออกเดินทางจากบ้านเกิดไปตามหาความฝันที่มุมไบ ตั้งใจที่จะเป็นนักแสดงมืออาชีพ แต่ก็ยังไม่ถึงจุดหมายที่วางไว้ แต่เหมือนโชคเข้าข้าง เมื่อดอกเตอร์บีเคตัดสินใจเลือกให้ฮิมานชู ได้เข้าร่วมการแสดงในละครซีรีส์เรื่องพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก เพราะโครงหน้าอิ่มยาวแบบราชสีห์หลังจากนั้นเขาได้ทำการบ้านอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการได้รับการเข้าฝึกอบรมในศิลปะการต่อสู้ เพื่อที่จะรับบทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ รวมไปถึงต้องอ่านพระธรรมเทศนาต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงบทบาทของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง